สวัสดีค่ะทุกคนนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ปุย มีเมนู ไส้กรอกอีสานนะคะไส้กรอกนะคะกับไส้อั่วมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหม น่ากินไหมย่างแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ ปุยไม่ได้ทำเองนะคะ สั่งมาค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรา มีไส้กรอกกับไส้อั่วนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ทุกคนไปสั่งมาจาก Facebook นะคะอันนี้ก็เป็นไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วนี่แพ็คละ15ยูโรอันนี้แพ็คละ13นะคะ ปุยได้สั่งมาทั้งหมด4อย่างละ2นะคะ เราก็จะมาชิมกันดูนะคะ มาย่างชิมกันดูว่า จะ อร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปุยก็ใส่ในหม้อ ไร้น้ำมันนะคะสำหรับหม้อย่างนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปย่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนย่างแล้วนะคะ ย่างประมาณ 17 นาทีนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ปุยใช้องศาที่ 180 องศานะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะไส้กรอกค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาย่างไส้อั่วกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ปุยก็จะย่าง อยู่ที่ 180 องศาแล้วก็ อยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ นี่ค่ะไส้อั่วย่างแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ย่างประมาณ 17 นาทีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็นำไส้กรอกกับไส้อั่วมาจัดใส่จานนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ เปรี้ยว ลองชิมแล้วค่ะ เปรี้ยวได้ที่เลยค่ะ ทุกคน อร่อยนะคะ กลมกล่อม แล้วก็อันนี้ก็เป็นไส้อั่วก็ รสชาติ ดีเลยล่ะค่ะ เผ็ดพอประมาณนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ผัก เครื่องเคียงของเราก็จะมีนี่ค่ะ ผักสลัดแล้วก็แตงกวานะคะ ขิงแล้วก็ พริกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เอาเมนู ไส้กรอกกับไส้อั่วมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน